โอเคครับ ก็สวัสดีคุณด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงMSI BlueStacks 5 นะครับ ก็จะมาแจกตั้งค่าด้วยนะครับวันนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ หรือทำตามผมเลยก็ได้ครับผม เปิด Google ขึ้นมาครับ search ไปว่า MSIxBluestacks นะครับ นี่ครับ search ตามนี้เลยนะครับ กด Enter ไปครับ ครับ เว็บแรกเลยครับ เนี่ยครับ เป็นเว็บของ MSI นะครับ ก็เนี่ยครับ กดดาวน์โหลดนะ ตรงนี้ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ น่าจะตรงนี้แหละ โอ้ กดไปเลยครับ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่นานนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมนะ ให้ท่านผู้ชมครับ ไปหาไฟล์นะครับ ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดไว้นะ ของผมจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับนะ เนี่ยเจอแล้วก็ ตรงนี้นะ กดคลิกขวาครับ กด Extract here ครับ ตรงนี้นะ คลิกไปเลยนะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับผม ให้ท่านผู้ชมหาไฟล์ครับ เลื่อนหาไฟล์ครับ ค่อยๆหานะ หาไฟล์ก่อนนะครับ ทุกคน อยู่ไหน อยู่ไหนเนาะ นี่อยู่ล่างๆล่างสุดเลยมั้ง โอเค นี่ครับ เจอแล้วนะครับผมนะ จะเป็นไฟล์หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมคลิกขวาครับ กด run เลยครับผม ครับ แล้วกด yes ครับ ตรงนี้มันจะมืดนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะ โอเค เดี๋ยวนั้นรอมันรันสักครู่ครับ แล้วก็ทำการติดตั้งไปปกติเลยครับผมนะ ท่านผู้ชม ติดตั้งแบบปกติเลยนะ ก็ผมทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะ นี่นะ มันติดตั้งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว ถ้าใครยังไม่ติดตั้งก็ติดตั้งไปเลยนะครับผม ไม่ยากครับ วิธีการติดตั้งก็แค่กดโหลดนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในตั้งค่าเลยครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ กดมาที่ขีดสามขีดแล้วก็ตั้งค่าครับตรงนี้นะ ขั้นแรกครับผมมาเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับท่านผู้ชมมันจะเดินนับมาข้างล่างเลยครับนะ ตามนี้เลยนะครับนะ ตรงนี้มันจะเป็นอยู่อันแรกเลยครับ ตรงนี้ครับเป็นภาษานะครับ ตอนแรกมันจะไม่ใช่ภาษาไทยนะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะ มาที่แรกมันจะเป็นนี่ครับ ภาษาอังกฤษตรงนี้ให้ท่านผู้ชมเลื่อนหาภาษาไทยนะ นี่นะครับผม เป็นภาษาไทยแล้วกดบันทึกไปครับตรงนี้นะ โอเคเรามาเริ่มมาที่อันแรกครับผมนะ อันแรกก็ตรงนี้ปรับเป็น4ครับผมนะ ตรงนี้ปรับ4ปรับ4ปรับ4 2อันเลยนะครับ มาตอนแรกตอนนี้มันจะเป็น 60 fps นะครับผม กดติ๊กถูกตรงนี้นะ แล้วเลื่อนมาสุดเลยครับผม สำหรับใครที่คอมแรงๆนะ สำหรับใครที่คอมไม่ค่อยแรงนะครับ เลื่อนลงมาสัก 90 นะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วกดบันทึกไปเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะปรับประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็แสดงไม่แสดงก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับตามสะดวก อันที่2ครับผม ปรับความละเอียดนะครับ ความละเอียดหน้าจอก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตัวนี้ปรับเป็นแนวนอนนะครับ สำหรับใครที่คอมสเปคต่ำๆหน่อยก็ปรับแบบ ตรงนี้นะ ประมาณนั้น แล้วก็แรงๆขึ้นมาหน่อยก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ ผมแนะนำสเปคกลางๆก็เมื่อกี้แหละนะครับ อันนี้ก็ปรับของผมมันแรงไง อันนี้ DPI ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ ยิ่งเล็กมันยิ่งมากยิ่งน้อยมันยิ่งเล็กนะ มันไม่เหมือนโทรศัพท์นะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ตามสะดวกนะครับ ตรงนี้ปรับเป็นประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้แบบปรับเป็น OpenGL นะครับ ตรงนี้ปรับเป็น Auto นะครับ ส่วนตรงนี้ครับผมปรับเป็นตามนี้เลยนะครับ การแสดง กราฟิกแยกครับผม กดติ๊กถูกไว้เลยครับผมสำหรับใครที่มีการ์ดจอเนาะสำหรับใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผม onboard ก็ไหวอยู่นะ CPU แรงๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ข้ามเลยส่วนมาตรงนี้ครับผมปรับเป็น ROG นะครับผม ROG 2 เนาะ ตรงนี้สัญญาณปรับเป็น True Move นะครับผมนะ อาจจะไปเร็วๆหน่อยนะครับผม <laughs> ก็ใครที่ไม่ทันก็นั่นแหละครับผม ตามนะ ส่วนตรงนี้ครับผม ใครจะเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเปิด มันจะได้ FPS แล้ว มันจะได้FPS หลอกนะ ก็มันเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะ มันจะเป็นแบบจุดๆแบบนี้ แล้วมันจะแบบ FPS หลอกนะ สำหรับใครที่ตั้งไว้สูงๆมันก็จะแบบขึ้นไปแบบสูงปี๊ดเลยนะครับ แต่ผมไม่ชอบไง ผมไม่ชอบนะ เดี๋ยวผมจะปิดก่อน เพราะว่ามันแบบรกลูกหูลูกตา เออ นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผมนะ ไป โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันตั้งค่าในเกมกันต่อเลยนะครับผม กด เต็มจอนะครับ
Time to slice and dice.
ตรงนี้ก็ลื่นๆเลยครับ ตรงนี้เนาะ ก็ ตามนี้ครับ ผม
Time to slice and dice.
เดี๋ยวไปดูตั้งค่าในเกมนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับไอ้พวกนี้ก็สำหรับตั้งค่าตรงนี้ครับผม ผม แนะนำปรับตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะตั้งใช้ตั้งค่าผมนะ ปรับตามใจเลยครับผม แบบทุกคนแบบลากแบบไหนมันโดนนะแล้วก็ปรับลองปรับดูนะครับผมนะ ส่วนมากผมอยากให้ปรับตรงนี้มากกว่า แต่ไอ้ตรงตั้งค่าผมไม่อยากให้ปรับหรอกนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับ ส่วนกราฟิกครับผมตัวสำคัญเลยตรงนี้ต้องเปิดนะครับ ไอ้ตอนแรกมันจะปิดนะท่านผู้ชมให้มาเปิดตรงนี้นะครับผมนะ เปิดเลยครับผม มันจะช่วยแบบดัน FPS นะ สำหรับตรงนี้การตั้งค่าครับผมสำหรับใครคอมใครไม่แรงครับ onboard อะไรงี้ก็ปรับเป็นราบรื่นครับผมแรงๆขึ้นมาหน่อยก็ปรับเป็น อะไรอะมาตรฐานนะครับผม แต่ของผมมัน ไหวอยู่แล้วไง ผมก็เลย ระดับสูงไปเลยนะครับ ก็ทุกคนไม่ต้องปรับตามผมก็ได้ครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลย เสียงก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ อัดคลิปก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวดูตั้งค่าในเกมนะครับผม ตั้งค่าปุ่มนะ ไอ้พวกปุ่มนอนปุ่มนั่งอะไรผมจะเอาไว้มุมขวาบนเนาะ แล้วก็ปุ่มแบบพวกปุ่มระเบิดอะไรเงี้ย ผมก็เอาไว้ตรงนี้เนาะ โอเคท่านผู้ชมไม่ต้องปรับตามผมก็ได้ครับตรงนี้เนาะ ดูแกน x แกน y ครับ แกน x แกน y ตรงนี้ก็นี่ครับ ตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมให้ดูละเอียดนะ นี่ครับผมสำหรับใครที่ใช้ตั้งค่าผมต้องปรับตามแบบละเอียดเลยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เนี่ยปรับตามแบบละเอียดเลยนะครับ ห้ามแบบ ห้ามแบบ ปรับมั่วนะ ต้องปรับแบบนี้แบบเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นสูตรแบบเซตไว้อยู่แล้ว ผมเซตผมหาค่าแบบที่มัน balance ไว้แล้วนะ อย่าไปปรับแบบมั่วนะครับนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ปุ่มใครจะใช้ตามผมก็ได้ครับ ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่ผู้ชมครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม หมดละ